สวัสดีตอนเช้า ที่นครนายก ที่ลานกลางเต็นท์สวนยายเภา <laughs> บรรยากาศรอบๆก็โอเค น้ำก็เริ่มเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ ถ้าใครเข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องจอมโจร จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย โอเค เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ลานกลางเต็นท์สวยๆ นี่ <laughs> มีหมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามา เที่ยวด้วยก็ได้ เจ้าของเจ้าของลานเต็นท์เขาบอกมางั้น นี่ สองตัวเลย <laughs> เป็นยามเฝ้าตอนกลางคืน กาแฟตอนเช้า ส้มตำตอนเช้า <laughs> กินกับกาแฟ <laughs> จังสี่จังสี่จังสี่ <laughs> อืม อืม ผัดเห็ด อันนี้จะเป็นหม้อข้าว ของหม่อมหญิง เขาจะไปตื่นทายเลยแต่เช้าตื่นก่อนไก่พุ่นเนาะ อืม
อ๋อไม่ตื่นเหรอ
ก็เลยไม่ตื่นไปถ่ายแก เอาถ่ายแต่ตอนตอนกินก็พอแล้ว ก็ไปถ่ายตอน
อ๋อ
ตอนดูรีวิวนั่นแหละ โอเค
อืม
อืม
ชาเขียวในป่า
อืม ชาเขียว
ชาเขียวในป่า
ชาเขียวในป่าของหม่อมหญิงกินกับส้มตำ
เจ้าหม่อมหญิงใช่ค่ะ
ส้มตำกระทะ ฝีมือคุณนาย
ต้มตำแล้ว
อืม
หนึ่ง
อืมอืม
ฝีมือคุณนายหนึ่ง
ฝีมือเจ๊หนึ่งถ้าใครตกกงตกงานแถว
ค่ะ
ไหนถ้าไม่มีงานก็มาหาเจ๊หนึ่งได้
น้ำ น้ำปลาร้ายี่ห้อเดียวกันปะ
ใช่แม่เรียน
เป็นเจ้าของโฮย่าเนี่ยคนเนี้ย
เพราะว่านี่เห็นของพี่ป้อมแหละ
คนเสื้อสีส้มเนี่ย
ก็เลยซื้อตามเขา
อะไรนะไอ้เมื่อกี้ของพี่เล็กก็คือเกือบครึ่งครึ่งขวดเลยนั้นน่ะ
ไม่ยังยังไม่นัว
เพราะว่า
ไม่นัว
ใช่เพราะน้ำปลาร้าพวกนี้มันเป็นแบบว่า
เออมะละกอเรามันเยอะ
เขาปรุงสำเร็จ
มันไม่ได้ข้นมาแล้วมันใส่
ปรุงมาแล้ว
อืม
อะจีมันไม่เหมือน
เออ
มันมันไม่เค็มปลาร้าไม่เค็ม
บ้านเรา
ใช่
เยอะ
ปกติ
เธอกินอะไรนั่น
ซีเรียล
อาหารหมา
อาหารหมาค่ะ
อาหารไอ้เงี้ยว
ไหนกินยังไงอาหารหมา
อาหารไอ้เงี้ยว
เจ๊ชอบกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อิตาเลียน อาหารเช้า
ถ้าใครไม่มีงานก็สมัครกับเจ๊หนึ่งได้เลย ทำงานแถวโฮย่านะถ้าโรงงานอื่นไม่รู้
มันบอกเลยว่า
เออ
มีเพื่อนๆย้ายมาจากปทุมอยากอยู่กับมันมันไม่เอา
เออ
เออ
เอาไว้คุยเรื่องอื่นดีกว่าเพื่อน
ใช่ไม่เอาแล้วปทุมมาเหรอ
อืม นี่ นี่ไข่ดาว ใส่ช้อนให้หน่อยดิ
ไอ้ซอส
คุยมาเลย
ไข่ดาว
เยอะไหม
พอพอ พอแล้ว อืมเสียบเลยเลย อืม อืม กินหลายๆคนอร่อย อืมส้มตำ กินส้มตำเช้าๆเขาว่าอร่อยดิ เสียบดิ
อืมกินไข่ดาวกับส้มตำก็ได้ก็อร่อยนะ
อืม อืม
ไม่ต้องกินข้าว
อาหารฝรั่งอาหารอีสานครบ
อืม
อืม
นะนี่ฝรั่ง
เดี๋ยวลงให้อีกสี่สี่เบ้า
<laughs>
วิน่าสั่งกระทะไปให้โบเนาะไอ้โบมันชอบชอบไข่ดาวอ่ะ
อืม
เออกระทะน่ารัก
ทอดทีเดียวสี่ใบ
อืมทอดทีเดียวสี่ใบฮะ
เออ
นี่คำเดียวเลย
มาเดี๋ยวจะให้ให้ให้ซดนะเดี๋ยวต้องเล่า
<laughs>
แมลงวันมันก็มาทางเต็นท์นี่หมดแล้วตรงเต็นท์นู้นหายแล้วตอนทำปั๊บ
เมื่อเช้ามีปะ
แมลงวัน มีไม่ตอนแรกไม่มีเวลาทำเนี่ยมันได้กลิ่นเสร็จปั๊บเอาพัดลมมาเป่ามันหาย
อืม
อืม
ฮอทดอกยี่ห้อนี้อร่อยจริง
อร่อยปะ
แซ่บมากเลยค่ะ
อืมอืม
มีซอสมะเขือเทศนะจิ้มซอสมะเขือเทศนะมีนะนี่ใน
ไม่
ในตะกร้านี่มี
ปกตินี่ไม่ค่อยเนี่ยหรอกแต่ซื้อติดมาเฉยๆซอสนั่นน่ะ
เหรอซอสมะเขือเทศก็มี
เออ ปกติกินเงี้ย
ถ้าจะกินเอาขึ้นมาได้เลยซอสไอ้เปรี้ยวเป็นหวานนะมุน
คนนี้อาหารฝรั่งหม่อมหญิง คนนี้อาหารทางชนบท <laughs> คนนี้ล้างถ้วยล้างชาม
เฮ้ยอันนี้อาหารอีสานนะ
<laughs> อืม
อาหารไทยแกอาหารอีสาน
อ๋ออาหารได้อ๋อ
อืม นี่ไงผัดเห็ดน้ำมันหอย
ถ้าถ้า ถ้าถ้าซื้อเนี่ยหนึ่งซื้อแม่เหรียญเนี่ยหนึ่งไม่คาวสองน้ำน้ำเนี่ยเวลา
อืม
อะไรของพวกพี่ไม้อะไรที่เขาโฆษณา
ทำกิน
ไหมไม่ค่อย
มัน
ส้มตำอะไรนะหม่อม
ส้มตำกระทะค่ะ
ไม่มีที่ไหนในโลก
ไม่มีที่ไหนลูก
ไม่มีที่ไหนในโลกมีที่นี้ที่เดียว
มี นี่นี่ส้มตำกระทะจริงๆด้วยนี่
ที่เดียวเลยค่ะ อืมส้มตำกระทะเออ
<laughs> นี่ ไม่มีที่ไหน
ไม่แน่นะเว้ย
ใช่
อืม
เขาไปดัดแปลงอะไรนะขายเนี่ย
เออ มาเอ้าเอาดีนะอ่า
ที่อื่นมีแต่หอยกระทะ
ใช่ที่นี้ส้มตำกระทะค่ะ
หมูกระทะอันนี้ส้มตำกระทะนี่ของแท้แน่นอน
อืมแต่ว่านัวน่ากินด้วย
คนไหนทำ
เออ นี่
นี่
ตำแต่พอดีไม่มีที่ใส่เราก็เลยอ่าไปนั่นนี่ไงเอากระทะใส่เป็นส้มตำกระทะ
เขาเรียกอะไรในในในบริษัทนะเขาเรียกเลย
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
โอเก๋เก๋ใหญ่ของโฮย่า
ตายแล้วพี่อย่าพูดอย่างนั้น
นี่ เก๋ใหญ่ของโฮย่าจริงๆ
ขนาดผู้จัดการนะ อย่าไม่เอาเดี๋ยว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 อย่าไปแตะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยเออ
อย่าไปแตะอย่าไปแตะอย่าไปแตะ
อย่าอย่าไปแตะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมาฟังนะเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าไปแตะไม่ออกอ่ะ
สาลิกาไง
แกก็อ่านป้ายข้างทางพอดีอ่าน
น้ำตกสาลิกา
อ่ะอ่ะสุดท้ายสุดท้าย
เจ๊กันนะก็
นครนายก
เออ
ที่ไหนได้
อืมนี่แตงโมด้วยแตงโมสิริพร
แตงโม
<laughs> แตงโมสิริพร
จินตลา
อืม อืม
พัดลมก็มีเย็น
หวานอืม
สบาย
ว่าแต่อย่างงี้มุ่นทีหลังมาไม่ต้องหิ้วมาหรอกพัดลมถ้าพูดถึงว่าถ้ามาที่นี่
ห้าสิบบาทเออ
อืม
รู้อืม
มีทุกที่พัดลมเช่า
เออเออ
เขามีทุกที่
แต่ถ้า
มียันแก๊สกระป๋อง
แต่ถ้าเรามีเล็กๆเราก็ดี
อืม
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 พัดลมเราอะ
แตงโม
ครบสูตรห้าหมู่
ส้มตำกระทะ
อืม แตงโม
อินทลา
กระทะ <laughs> นี่
เออแตงโมกระทะ
โอ้โหเพราะว่ามันมีใหญ่สุดคือสองงานนี้
หม่อมคากินอยู่หม่อมหม่อมไม่ได้พูดเลย
อันอันนี้อันนี้อะไรนี่
อืม อืม
อ๋อนี่ไลท์เหรอหรืออะไร
เปล่า